สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิจอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิจก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกให้ฟังต่อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ น้าแตค่ะพี่น้องค่ะ น้าแตกับป้าแต๋นเด้อค่ะเด้อ น้าแตตอนนี้ก็โอ้ยโพสต์ดูค่ะพี่น้องค่ะ เคลื่อนไหวมากมายเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แล้วก็โพสต์อีกค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โพสต์อยู่ชมรมรักแม่น้องชมพู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปโพสต์ถามป้าแต๋นค่ะพี่น้องค่ะ แล้วไปโพสต์ถามป้าแต๋นนะ ชวนป้าแต๋นไปแจ้งความนำกันบ่นะ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พวกเจ้าก็สิไปอ่านยาวเหยียดแล้วล่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็โพสต์หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ ทำนองที่แบบว่าชวนป้าแต๋นไปจับมือร่วมมือกันไปแจ้งความ FC ที่ด่าพ่อแม่นะพี่น้องค่ะ บัดนี้แต่ก็บอกว่าพ่อแม่น่ะเป็นพระอรหันต์ในบ้าน ถ้าเป็นลูกที่ดีก็ต้องไปปกป้องพ่อแม่ ถ้าผู้ใดมาด่าพ่อแม่เฮา เฮาก็ต้องไปปกป้อง ลาวก็โพสต์ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ลาวชวนป้าแต๋นน่ะนะ ว่ากล้าบ่ ว่ากล้าไปแจ้งความกับลาวบ่ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ลาวก็โพสต์ถามแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บัดทีนี้ลาวก็โพสต์อันเว้าใส่นำนะพี่น้องค่ะว่า <coughs> ซังกล้าให้คนน่ะด่าพ่อด่าแม่เจ้าของมานอนเฮือนแท้ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ลาวก็สิเว้าใส่ สิเว้าใส่คล้ายๆคุณจักรีแหละพี่น้องค่ะ เพราะว่ายายกิจคิดว่าเนาะค่ะเนาะ พอหลังจากนั้นคุณจักรีเพิ่นก็โพสต์ขึ้นมาคือกันนะพี่น้องค่ะ ว่าบ่ได้นอนอยู่บ้านป้าแต๋นนะ เพราะว่าน้าแตเข้าใจว่าคุณจักรีไปนอนอยู่บ้านป้าแต๋นว่าซั่นเถาะพี่น้องค่ะ เพราะก่อนหน้านี้อันน้าแตกับคุณจักรีเพิ่นก็มีเรื่องกันแม่นบ่พี่น้องค่ะ พอลาวไปแจ้งข้อความจับน้องจักรีแม่นบ่ แล้วบัดทีนี้ไอ้เคยหยังล่ะ ตำรวจบ่ได้ฟ้องต่อนะพี่น้องคะ ก็เลยแบบว่าบ่ได้มีเป็นคดีประเด็นกันนะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็สิว่ามีหยังในใจประมาณนี้ล่ะเนาะ เพิ่นก็เลยชวนป้าแต๋นนะพี่น้องคะ เที่ยวเนี่ยเพิ่นชวนป้าแต๋นให้ไปแจ้งความจับ FC ที่ด่าพ่อด่าแม่นะพี่น้องคะ หนึ่งในนั้นก็มีคุณจักรีนำล่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับน้าแตค่ะพี่น้องคะ พอลาวก็ถือเอกสารไปปึ้งใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องคะ ลาวก็ไปแจ้งความอยู่ สภ. กกตูมค่ะ กกตูมค่ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นลาวสิเดินทางไป ปอท. ต่อนะ แล้วก็ชวนป้าแต๋นนี่ล่ะ ถ้าเป็นลูกที่แบบว่าฮักกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ถ้าคิดว่าใส่นามสกุลหล้าโพธิ์อยู่นี่นะ ลาวว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ ก็ต้องเฮ็ดอิหยังเพื่อพ่อเพื่อแม่ สิกล้าแจ้งความจับ FC ที่ด่าพ่อแม่เจ้าของบ่ น้าแตลาวว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บาดนี้ป้าแต๋นก็ตอบโต้มาค่ะพี่น้องคะ ป้าแต๋นลาวก็ตอบน้องลาวนะ เพราะลาวเป็นห่วงน้องนะ เรื่องนั้นนะ ป้าแต๋นเลยบอกน้องว่า <coughs> ให้น้องนั่นน่ะอยู่ซื่อๆ อย่าออกมาตอบโต้ แล้วก็อย่าออกมาโพสต์นั่นโพสต์นี่หลายนะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าน้องเห็นคอมเมนต์แย่ๆ หรือว่าคอมเมนต์เขาด่าพ่อด่าแม่ หรือคอมเมนต์เขาด่าเจ้าของก็ซ่างพี่น้องคะ ที่มันเป็นคอมเมนต์บ่ดีนะ ป้าแต๋นบอกน้องว่าบ่ต้องอ่าน ให้มองผ่านคอมเมนต์อันนั้นไปเลย ให้ผ่านเลยนะพี่น้องคะ บ่ต้องอ่านว่าซั่น ลาวก็บอกน้องจั่งซี้เนาะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ ลาวบอกว่าถ้ามีคอมเมนต์แย่ๆ เข้ามา มาด่าเฮา ด่าพ่อด่าแม่ หรือด่าไผก็ซ่าง น้องบ่ต้องอ่าน ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ ป้าแต๋นลาวเตือนน้องแบบซี้ แล้วก็ป้าแต๋นลาวก็อยากให้น้องแบบว่าอ่อนๆ ลงมาอีกจักหน่อยแน่นะพี่น้องคะ จั่งสิได้เว้ากันได้รู้เรื่องน่ะนะ ประมาณนั้นล่ะ บัดนี้แต่ว่าน้าแตเลยตอบโต้คืนไปพี่น้องคะ น้าแตเลยตอบว่า สิแท้ทำแบบเอื้อยน่ะเฮ็ดบ่ได้ดอก ลาวว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ ถ้าเขามาด่าพ่อด่าแม่เฮาน่ะ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้ ลาวว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ลาวขอปกป้องพ่อแม่ลาวบ่ ลาวว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ เพราะด่าลาวมาโดนแล้ว ลาวว่าจั่งซี้พี่น้องคะ ลาวว่า FC น่ะ FC ของป้าแต๋นน่ะ ไปด่าน้าแตมาโดนแล้วว่าซั่นพี่น้องคะ บัดตอนนี้มันเลยเถิดไปด่าฮอดพ่อฮอดแม่ลาวนะ เหมือนลาวเลยบ่ยอมว่าซั่นพี่น้องคะ ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ลาวว่าขอเฮ็ดอิหยังเพื่อพ่อเพื่อแม่ว่าซั่นพี่น้องคะ ลูกกตัญญูก็ต้องเฮ็ดอิหยังเพื่อพ่อเพื่อแม่ ถ้าสมมุติว่าพี่สาวคิดว่ายังใช้นามสกุลหล้าโพธิ์อยู่นะ ลาวว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ ลาวว่าใส่ป้าแต๋นเนี่ยนะ ก็ต้องไปเฮ็ดอิหยังเพื่อพ่อแม่นะ กล้าจับมือกับน้องน่ะไปแจ้งความ FC บ่ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับป้าแต๋นลาวก็บ่ได้ตอบมาเด้อค่ะเด้อ ว่าสิไปแจ้งความจับบ่จับนะพี่น้องคะ ว่าสิให้ความร่วมมือบ่ร่วมมือก็บ่ทันได้ตอบมา ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้มีตอบโต้มานะพี่น้องคะ สำหรับน้าแตลาวก็ไปแจ้งความค่ะพี่น้องคะ คือลาวไปแจ้งแล้วแม่นบ่ หลังจากนั้นลาวก็สิไป ปท ต่อเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ ว่าง่ายๆ มารวมเสร็จสรรพแล้วคล้ายๆ แบบลาวมาทำหน้าที่ของลูกลาวนะ ประมาณละ หน้าที่ของลูกนั่นน่ะพี่น้อง ปกป้องพ่อลาวนะ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับกับคุณจักรีน่ะ คือว่าง่ายว่าเพิ่นมีเรื่องกันมาก่อนแม่นบ่พี่น้องคะ ลาวก็สิอยากจับคุณจักรี หรือว่าจับ FC ที่ไปด่าพ่อด่าแม่ลาวนี่ล่ะ ประมาณนั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ส่วนคุณจักรีก็โพสต์ขึ้นมาค่ะพี่น้องคะ ก็โพสต์คือกันล่ะพี่น้องคะ โพสต์ หลังจากน้าแตโพสต์ปั๊บแม่นบ่ คุณจักรีก็โพสต์คือกันเด้อค่ะเด้อ คุณจักรีก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้ไปนอนบ้านป้าแต๋นนะพี่น้องคะ บ่ได้นอนบ้านป้าแต๋น คุณจักรีไปนอนบ้านคุณยายคำใสน่ะนะ แล้วก็คุณจักรีก็บอกว่าบ่ได้ด่าพ่อแม่ผู้ใดจั่งซี้นะ ประมาณนั้นล่ะ ส่วนมากไปเบิ่งแล้วก็บ่ได้ด่าดอกเนาะค่ะเนาะ สำหรับคุณจักรีน่ะ คิดว่าบ่ได้ด่าพ่อใหญ่ชาญว่าเถาะ แค่เคยเว้าแต่ก่อน เราเว้าเรื่อง แค่เว้าเรื่องว่าพ่อใหญ่ชาญเนี่ย ฮู้จักตำรวจสมัยก่อนนะพี่น้องคะ แค่โพสต์เว้าแบบซี้ซื่อบ่พี่น้องคะ ก็บ่ได้ถึงด่าดอก เลยคิดว่าเด้อ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นน่ะมีอัน เขาเอิ้นหยังล่ะ มีแขนงกันแล้วนะพี่น้องคะ มันก็เลยเป็นแบบว่าชวนป้าแต๋นนะ ให้ความร่วมมือ ให้ป้าแต๋นให้ความร่วมมือกับน้าแตนะ ประมาณนั้นล่ะ น้าแตชวนเอื้อยว่าเถาะ น้าแตน่ะคือชวนเอื้อยนะ ให้แบบว่าเอื้อยกล้าสามารถว่าร่วมมือกับน้องน่ะไปแจ้งความจับ FC ที่ด่าพ่อแม่ได้บ่ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ บาดนี้ก็บ่ทันได้ฮู้ว่าไปนำกันหรือบ่ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าน้าแตไปผู้เดียวอยู่ตอนนี้อะพี่น้องคะ แจ้งความอะนะ แค่ลาวชวนพี่สาวลาวนะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับน้าแตตอนนี้ก็คือว่าเคลื่อนไหวหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้องคะ ก็บ่ฮู้ลาวเป็นหยังเนาะ ลาวก็คิดว่าลาวอยากมาปกป้องพ่อแม่ว่าซั่น ลาวว่าจั่งซี้ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ว่าสิมีความคืบหน้าแบบใดบ่ ว่าป้าแต๋นสิแบบว่าไปกับน้องบ่นะพี่น้องคะ ว่าป้าแต๋นสิให้ตอบมาจั่งใดนะ ประมาณนั้นละ ก็ว่าง่ายว่าลาวก็สิเว้าใส่เอื้อยนั่นล่ะเนาะ ขอสำหรับคุณน้าแตนะพี่น้องคะ ก็เว้าคล้ายๆ แบบว่า คือจั่งให้คนที่มาด่าพ่อแม่เจ้าของอะมานอนอยู่เฮือนนะ เพราะลาวบ่รู้นะพี่น้องคะ ลาวเข้าใจว่าคุณจักรีอะมานอนอยู่เฮือนป้าแต๋น แต่คุณจักรีก็ตอบแล้วว่าลาวบ่ได้นอนอยู่เฮือนป้าแต๋น ลาวนอนอยู่บ้านคุณยายคำใส ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เจอแค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ